เทรนด์สภาพอากาศโลกปี หกสิบเก้า มีข่าวร้ายมากกว่าข่าวดีครับ หลังการประชุมโลกร้อน คอป สามสิบ ที่ประเทศบราซิล ในปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แทนที่เราจะเห็นสัญญาณโลกที่ดีขึ้น แต่รายงานล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า จากทั้งสหประชาชาติ และสำนักงานพลังงานสากล หรือ ไอ อี เอ บอกตรงกันว่า เส้นควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้ร้อนเกิน หนึ่งจุดห้า องศาที่เคยหวังว่าจะรักษาไว้ได้นั้น วันนี้ไม่สามารถทำได้อีกต่อไปแล้ว และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ แม้แต่เป้าหมายการควบคุมไม่ให้เกิน สอง องศา ก็กำลังจะหลุดมือออกไปเรื่อยๆ ผมแซค ธนินวัฒน์ สามร้อยหกสิบ องศาจาก EarthStation หรือสถานีรักโลก จะนำข้อมูลความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มีจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบห้า มารายงานแนวโน้มว่าทุกคนจะเจอกับเทรนด์สภาพอากาศโลกในปี สองพันยี่สิบหก หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรครับ ข้อมูลล่าสุดจาก ไอ อี เอ เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ระบุชัดว่า ระบบพลังงานของโลกยังพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลสูงเกินไป ทำให้โอกาสจะกดอุณหภูมิไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาแทบเป็นศูนย์แล้ว ขณะเดียวกัน ยู เอ็น Emission Gaps Report สองพันยี่สิบห้า ก็สรุปว่า แม้ทุกประเทศจะทำตามคำมั่นสัญญาปัจจุบันในการลดก๊าซเรือนกระจกแบบครบถ้วน โลกก็ยังจะร้อนขึ้น สองถึงสองจุดห้า องศาภายในศตวรรษนี้อยู่ดี และถ้าไม่เร่งอะไรเพิ่มเลย เราก็จะมุ่งหน้าไปร้อนเกือบ สาม องศาด้วย นี่คือข้อมูลใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ยืนยันตรงกันทุกสำนักว่า โลกไม่ได้แค่ร้อนขึ้น แต่กำลังจะเปลี่ยนยุคเลยครับ รายงาน Climate Action Tracker เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ก็ชี้ให้เห็นสัญญาณที่น่ากังวลมากขึ้นเรื่อยๆครับ ธารน้ำแข็งในกรีนแลนด์ทางขั้วโลกเหนือ และแอนตาร์กติกาทางขั้วโลกใต้ เริ่มเร่งละลายเร็วกว่าทุกแบบจำลองที่เคยคาดไว้ ระดับน้ำทะเลในอีก สามสิบถึงแปดสิบ ปีข้างหน้า อาจสูงขึ้นหลายไม้บรรทัด จนเมืองชายฝั่งทั่วโลก รวมถึงกรุงเทพของเราต้องเผชิญกับความเสี่ยงแบบถาวร และในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โลกเพิ่งเจอเหตุการณ์ปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งมาแล้ว นักวิทยาศาสตร์เตือนว่าถ้าอุณหภูมิยังพุ่งขึ้นแบบนี้ ปะการังส่วนใหญ่ของโลกอาจไม่รอด ทั้งหมดนี้คือจุดพลิกผันหรือ tipping points ที่หลายอย่างไม่สามารถย้อนกลับได้อีกต่อไปครับ